สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลกล่องข้าวใหญ่ค่ะ มื้อนี้นะคะ นวลสิพาพี่น้องนะคะ มาเฮ็ดยาสระผมนะคะ จากบักกูดค่ะ เพราะว่าบักกูดเฮาหลายค่ะพี่น้องนะคะเฮาสามารถที่จะมาดัดแปลงเป็นยาสระผมได้นะคะ บักกูดนี่มีประโยชน์นะคะ พี่น้อง ขั้นแรกนะคะ นวลก็จะเอาไปหั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ บักกูดนี่นะคะทำให้เส้นผมเฮานี่ดกดำเป็นเงางามค่ะพี่น้องนะคะกำจัดรังแคก็ได้เด้อแก้อาการคันศีรษะค่ะ แก้ผมแตกปลาย ป้องกันผมร่วงนี่ แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ ทำให้ผมหงอกของเฮาเนี่ยค่ะหงอกช้าค่ะพี่น้องนี่คือสิ่งดีค่ะพี่น้องนะคะ นี่แหละที่สาวนวลอยากเฮ็ดยาสระผมบักกูดนะคะ พี่น้องเพราะว่าหยังว่าติอายุเริ่มหลายแล้วค่ะ ผมหงอกเฮาก็ขึ้นนะคะ พี่น้องก็เลยต้องเฮ็ดน้ำยาสระผมจากมะกรูดนะคะ ช่วยได้หลายอย่างเลยค่ะ ผู้ใดมีบักกูดนะคะ สามารถที่จะเอามาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนวลนะคะ แล้วก็ไปเฮ็ดน้ำยาสระผมได้เด้อค่ะ นวลหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ บัดนี้นวลก็สิเอาไปต้มนะคะ ต้มให้เดือดก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ เทลงไปเลยค่ะ นวลจะต้มดอกอัญชันพร้อมนะคะ ยาสระผมของนวลมื้อนี้นะคะ นวลจะใส่ดอกอัญชันพร้อมนะคะ เพื่อว่าช่วยบำรุงหนังศีรษะและรากผมนะคะ ทำให้เส้นผมเฮาแข็งแรงนะคะ ก็บ่หลุดร่วงง่ายค่ะพี่น้องนะคะ แก้ปัญหาผมบางได้เป็นอย่างดีเลยค่ะนะคะ ช่วยให้ผมเฮาเนี่ยก็บ่หงอกก่อนวัยค่ะนะคะ นวลสิใส่สองอย่างนี้นะคะ ผสมกันนะคะ เพราะว่าทั้งสองอย่างเนี่ยค่ะมีประโยชน์ทั้งนั้นนะคะ อันนี้นวลต้มบักกูดนะคะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นวลก็จะเอามาปั่นนะคะ ใส่เครื่องปั่นนะคะ พอปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ นวลก็สิกรองนะคะ กรองเอาแต่น้ำบักกูดนะคะ พี่น้องนะคะ พวกเศษเนื้อของบักกูดนะคะ ก็สิเอาออกนะคะ นวลจะกรองอีกรอบสองนะคะ เพื่อที่จะให้ได้น้ำบักกูดนะคะ ที่บ่มีเนื้อหรือเศษบักกูดติดอยู่ค่ะ นะคะ อันนี้คือกรองเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำก็สิเป็นใสๆแบบนี้ล่ะค่ะ หอมกลิ่นบักกูดเลยค่ะ จากนั้นนวลก็สินำน้ำดอกอัญชันที่ต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอามาเทลงกับน้ำบักกูดนะคะ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าสองตัวเนี่ยจะช่วยให้ผมเฮาหงอกช้าที่สุดเลยค่ะพี่น้องนะคะ ป้องกันผมร่วงแตกปลายได้ดีมากเลยค่ะนะคะ ผมบางนี่ก็ใส่สูตรนี้นะคะ ก็เอาอยู่เด้อค่ะพี่น้องนะคะ เฮ็ดให้ผมเฮาแข็งแรงบ่หลุดร่วงง่ายค่ะนะคะ นวลก็จะคนให้เข้ากันค่ะ ผสมกันเรียบร้อยแล้วกรองอีกรอบนึงนะคะ หลังจากกรองเรียบร้อยแล้วนะคะ นวลก็สินำขวดที่ว่านวลเตรียมไว้แล้วนะคะ ก็คือขวดยาสระผมเก่านะคะ ที่นวลล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เอามากรอกไว้นะคะ เพื่อที่จะใช้นะคะ ถ้าท่านใดนะคะ มีขวดเก่าคือนวลเนาะ ก็สามารถที่จะมาใช้ได้นะคะ ล้างให้สะอาด แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้คือเก่าค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นนะคะ นวลก็จะเอาแชมพูนะคะ ซันซิลนะคะ มาผสมลงกันกับน้ำบักกูดกับน้ำดอกอัญชันนะคะ ก็สิคนให้เข้ากันค่ะพี่น้องนะคะ คนคนคนให้เข้ากันนะคะ เพราะว่าเพิ่นมีฟองอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ของอ่าแชมพูนะคะ แค่ว่านวลเพิ่มดอกอ่าอัญชันกับบักกูดเข้าไปนำกันค่ะ เพื่อที่จะให้มีประสิทธิภาพในการแก้ผมหงอกได้นะคะพี่น้อง ผมแตกปลายได้นะคะ ช่วยให้ผมเฮาแข็งแรงได้นะคะ ประโยชน์หลายอย่างเลยค่ะ ถ้าผู้ใดบ่ใช้แชมพูคือนวลนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ เอ็น แปดพัน ได้นะคะ เพราะว่าจะช่วยให้เพิ่มฟองนะคะ แต่ว่านวลสิใช้แชมพูนะคะ จากซันซิลผสมลงไปก่อนนะคะ ถ้าผู้ใดมีบักกรูดนะคะ ดอกอัญชันหลายๆจั่งซี้นะคะ ก็สามารถที่จะมาเฮ็ดยาสระผมไว้ถ้าใช้ได้นะคะ ปลอดภัยนะคะ บ่มีสารพร้อมนะคะ จะช่วยกำจัดรังแคนะคะ แก้อาการคันศีรษะ แม้แต่ผมแตกปลาย ผมร่วงก็ใช้ได้ดีค่ะพี่น้องนะคะ ทำให้ผมหงอกเฮานี่ช้าอีกต่างหากนะคะ นวลคิดว่าน่าจะมาลองใช้เบิ่งนะคะ เพราะว่าลางเทื่อกับผมหงอกก่อนวัยก็มีนะคะพี่น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นวลก็สิขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จั่งใดก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะคะ เป็นกำลังใจให้สาวนวลกล่องข้าวใหญ่นี่เด้อค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะได้พัฒนาคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ